นะครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอเจอกับช่างบอยอีกแล้ววันนี้ช่างบอยก็ไม่ได้มารีวิวแอร์นะครับ ก็จะมารีวิวเครื่องอบโอโซน ที่สามารถใช้ในห้องใช้ในรถยนต์ ในบ้าน ในโรงงานโรงแรม ใช้ได้หมดครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอบโอโซนคือสรรพคุณของเขาคือฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรีย พวกโควิด สิบเก้า พวกไรฝุ่นเล็กๆที่อยู่ในรถในห้องในบ้าน สามารถฆ่าเชื้อได้หมดครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มารีวิวให้ดูก็จะทำเป็นคลิปลง YouTube นะครับ เออก็ประมาณนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่างบอยด้วยไว้เลยนะครับช่องแอร์วิมานแอร์เคลื่อนที่นะครับก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่างบอยด้วยก็ ผมก็ได้ทำคลิปไปทั้งในรถยนต์ทั้งในห้องตัวนี้ก็อยู่ในห้องนู่นนะครับตัวนู้นอยู่ในห้องที่ว่า เป็นเครื่องอบโอโซนนะครับก็มาได้ทดลองใช้ผมได้ประกอบเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณ หก หกสิบสี่กรัม จะผลิตได้ต่อ หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงจะผลิตโอโซนได้ถึง หกหมื่นสี่พัน กรัมต่อหนึ่งชั่วโมงตัวนี้นี่นะครับตัวนี้นะตัวนี้ ก็กระทัดรัดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับก็พอดีสาสาสามารถพกพาได้อะไรได้ ก็ประมาณนี้ ก็ได้ทำคลิปไปแล้วเดี๋ยวรอติดตามคลิปนะครับในรถยนต์ในห้องเหลือในบ้านยังไม่ได้ทำเพราะว่าตอนนี้มีคนอยู่เยอะ และมีเด็กด้วยมีคนโตคนแก่ด้วยก็เลยทำไม่ได้ก็ต้องเอามาทำไว้ในห้องอย่างเดียว ก็ช่างบอยก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับก็ได้อัพคลิปลง YouTube ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับส่วน ที่ว่า เอฟ ซี ทักเข้ามา บอกว่าเปรียบเทียบแอร์วิมานกับแอร์จีน ความเย็นนะครับเปรียบเทียบความเย็นแอร์วิมานกับแอร์จีนให้ดูหน่อยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ว่าง เดี๋ยวพอผมว่างเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เลยนะครับขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ที่ว่าพิมพ์เข้ามาอยากให้ผมทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็ได้ ยกเว้นโดดตึก ไม่ขอนะครับ <laughs> อ่ะยังไงก็ฝากเครื่องอบโอโซน เครื่องนู้นไปด้วยนะครับก็ผมก็ได้เสร็จแล้วก็ได้เครื่องได้ตัดการทำงานอัตโนมัติแล้ว ก็เดี๋ยวรอเวลาเข้าไปข้างในไปเปิดพวกโอโซนให้ออกข้างนอกนะครับให้กลิ่นออกก็ตอนเย็นจะได้นอนได้ ก็ไม่มีอะไรมากก็ ฝากติดตามคลิปช่างบอยด้วยนะครับหรือไม่ก็สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์ช่างบอยมาเดี๋ยวบอยช่างบอยจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่างบอยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องผลิตโอโซนนะครับ ที่ว่าได้ modify ขึ้นมาเอง ก็จะมาลองใช้ในรถยนต์ดู นี่นะครับ ก็เพิ่งจะทำเสร็จ ก็ประมาณนี้รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดทิ้งไว้ในรถ สิบห้า นาที ดูว่ากลิ่นในรถจะหายไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งเวลากันก่อน อันนี้เราจะตั้งเวลาก่อนนะครับ ตอนนี้แปดโมง นี่นะครับ เราก็มาเริ่ม เดี๋ยวเราเคลียร์เริ่มตั้งแต่แรกแล้วก็นี่ครับ กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะตั้งเวลาตอนนี้แปดโมงเก้าโมง นี่ครับเก้าโมง อันนี้จะเป็นตั้งเวลาเปิดนะครับ เดี๋ยวตั้งเวลาปิดต้องไปอีกช็อตหนึ่ง ตอนนี้เก้าโมง จะตั้งไว้ที่เก้าโมงกับอีก สี่นาทีนะครับ อันนี้จะเป็นเวลาเปิด แล้วเราก็มาเซตค่าเป็นเลขสอง นี่นะครับ เราก็ตั้งเก้าโมง แปดเก้าเอาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า เราจะมาตั้งที่เก้าโมงสิบห้านะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องดับ สองสามสี่ สิบห้านี่ครับเก้าโมงสิบห้าแล้วเราก็มากดเคลียร์เวลากลับ นี่ ตอนนี้เก้าโมงหนึ่งนาที เดี๋ยวอีกประมาณสัก สามนาทีเครื่องจะทำงานนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำงานยังไม่ได้เสียบปลั๊ก ก็จะมาเสียบปลั๊กด้านหลัง นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นปลั๊กถอดได้ นี่ก็จะประมาณนี้สามารถเก็บได้อะไรได้ ก็สนใจก็ทักแชทช่างบอยได้นะครับ ไปดูใน YouTube แล้วก็ทักแชทช่างบอยได้เลย นี่นะครับก็ประมาณนี้ รูปทรงก็ประมาณนี้นี่ครับเดี๋ยวจะไปใส่ในรถเบนซ์ นี่ ใส่รถเบนซ์นะครับ จะดับกลิ่นดับอากาศกลิ่นฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า พวกฝุ่นพวกแบคทีเรียพวกอะไรฆ่าได้หมดนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่หน่อยเป็นตัวทดลองนะครับตัวนี้จะทำเวลาผลิตโอโซนอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่หกหมื่น ประมาณหกหมื่นกว่าๆนะครับประมาณนั้นตัวนี้ นี่รูปทรงก็ประมาณนี้มีหูหิ้วมีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นตัวทดลองเดี๋ยวถ้าจะทำจริงๆเดี๋ยวจะทำให้ดูดีกว่านี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้เป็น timer ตั้งเวลานะครับเนี่ยตัวนี้ นี่ก็ประมาณนี้รูปทรงก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กกันครับ ตอนนี้ก็จะเปิดทิ้งไว้สิบห้านาที ก็ ต้องเปิดแอร์ไว้ด้วยนะครับล้างระบบข้างใน ตอนนี้เก้าโมงสองนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ timer ใกล้ๆเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก <coughs> นี่นะครับใกล้ละอีกสองนาทีเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราเอาเข้ารถนะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องติด สามแล้วครับมา ตอนนี้ก็เสียบแล้วนะครับ สามนาทีผมก็จะเปิดสวิตช์ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับเห็นไหม พัดลมก็เริ่มทำงานแล้วเดี๋ยวผมเอาเป่าเข้าไปด้านใน นี่นะครับเดี๋ยวเราก็เปิดรถทิ้งไว้ อีกประมาณ สิบห้านาทีเดี๋ยวเครื่องดับนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปเปิดดูกลิ่นโอโซนออกแล้วครับแป๊บเดียว ก็เอามาใส่ไว้ในรถเบนซ์นะครับเนี่ยฆ่าเชื้อพวกกลิ่นอับกลิ่นอะไร เดี๋ยวเราลองมาเปิด เห็นไหมครับตอนนี้เครื่องทำงานอยู่ด้านใน อ่าเดี๋ยวผม ให้ดูแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เพราะเครื่องเพิ่งจะทำงาน นี่ เห็นไหมครับตัวเครื่องทำงานอยู่นะครับจะมีไฟสีแดง เห็นไหมครับจะมีสีฟ้าๆอ่อนๆอยู่ด้านในนะเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเรามาดูกัน นี่ครับก็ประมาณนี้ ถ้าสนใจก็ทักแชทช่างบอยมาได้นะครับก็ราคากันเองไม่แพง ก็ประมาณนี้ อ่ะตอนนี้ก็ครบสิบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเครื่องดับหรือยัง นู่นนะครับเห็นแต่ไฟ เครื่องดับไปแล้วนะครับเหลือแต่ไฟตอนที่เข้ามาติด เดี๋ยวให้ดูข้างใน เดี๋ยวต้องป้องกันตัวเองก่อนครับนี่ ป้องกันตัวเองมันอันนี้มันเป็น โอ สาม นะครับ โอ สาม นี่คือว่า จะเป็นแบบยังไงอะเราจะหายใจไม่สะดวกนะครับ ถ้าเป็น โอ สอง นี่ว่าจะเอาเอามาล้างผักเดี๋ยวผมจะทำ โอ สอง อีกครับ เดี๋ยวปิดจมูกก่อน เดี๋ยวเปิดรถให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เครื่องดับไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหม เหลือแต่ไฟอย่างเดียวแล้วผมจะออกไปอบในห้องอีกนะครับ ก็จะทำทีเดียวเลย ตอนนี้ก็ดับไปแล้วสิบห้านาทีนะครับ มันตั้งเวลาดับได้ เอาละครับ ยังไงก็ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบใจยังไงก็สามารถทักแชทมาหาช่างบอยได้นะครับ นี่ เดี๋ยวก็ พอเสร็จแล้วก็เปิดรถทิ้งไว้นะครับ เปิดรถทิ้งไว้เลย ประมาณ สามชั่วโมงนะครับ รถก็จะไม่สามารถขับได้แล้วตอนนี้ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ เครื่องก็ดับไปแล้วแต่เหม็น มันถามว่าอันตรายไหมถามว่ามันไม่อันตรายนะครับ แต่เราหายใจไม่ออก มันหายใจไม่สะดวก อ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอบในห้องแล้ว เดี๋ยวผมจะทำคลิปในห้องให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ